หลังละ2เลยพี่น้องครับ หลังละ2เลย จังว่าบาทนี่ เนี่ย สวัสดีครับผมพี่น้องกลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับคลิป ใส่แงบ ดักกบครับผม มาเมืองหน้าหนาครับเกี่ยวเขาแล้ว เดี๋ยวสิมาใส่อยู่สั่งนี่ โอ้ปลาหลายตัวนี้ปีนี้ ปลาหลาย นี่ครับ ไม้เฮ้า เป็นสาง แล้วก็สิ ใส่ไปน้ำหม่องเพิ่นเกี่ยวเขาออกแล้วพี่น้อง มึงปลาเข็งหลังละ3ตัว ปลาเข็งเม็ดแล้ว อู้ยุงหลายครับ อันนี้ปลาตายครับย่างเหม็นเลย โอ้กินมา เศร้าใส่แล้วล่ะเดี๋ยวถิ่มแล้วปลาตายมูนี่ กินรุนแรงขวด พี่น้อง ข้าเจ้าก็เริ่มเจียวไก่ สิหมดแล้วล่ะ น้ำก็เริ่มแห้งลงแล้ว เป็นแต่ใส่แท้หม่องนี้พี่น้องครับ สวยๆเลยพุ่น ปลาก็กบเต้นออก แจ่มเลยหม่องนี้ กินรุนแรง ถ้าเป็นปลาซับนี่ กินสิแห้งกันก็นี่อีก เพราะว่าพวกเครื่องในมัน <laughs> ออกมานี่พี่ อันนี้ก็เน่าได้ใจขึ้นกันละพี่น้อง ปกไว้จักหน่อย กันคนลักยาม ไปครับผม ใส่ไปแถวๆนี้ล่ะ ลุย ปกไว้เล็กน้อย เรียบร้อยครับผม เมื่อหรอ แค่หาหลัง แต่เก่ามีหนูได้จะพ้น ปีนี้บ่มีพี่น้อง จักมันไปใส่หมด น้ำมันหลายโพด ว่าท่านได้ใส่หนูอยู่ทางอื่นก็ใส่หรอ เขาได้หลายเยอะเลยครับ เดี๋ยวย่างไปหาเลาะเมืองหนูกัน ถ้าพ่อกวยหนูก็ดิใส่เลยล่ะ ถ้ามันมีนะครับ แต่ว่าถามหน้าแล้วว่าบ่มีมาสั่น ไปเจอกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละ ย่างเลาะหาเมืองหนูกัน
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับไม่ผู้ใดมาอย่างนะ มา ลุ้นกันครับเงียบเฮา เรียบร้อยบ่หลังแรก เรียบร้อยครับผม เฮ้ย สอง สองสวยๆ หมด หมดอีหยังวะนี่ครับเต็มอยู่ โอ้จะหมด หมดออกก่อนครับ โอ้หมดย่างไร ประเดิม2แต้มครับผม ไปพี่น้องลุยต่อ ได้บ่หลายได้บ่นี้ได้แค่หาหลัง เข่าอีกดิ ที่เป็นเห็นโตหันเลยแม่นอีหลีครับผม อู้หลังละ2เลยพี่น้องครับ หลังละ2เลย จังว่าบาทนี่ เนี่ย หลังละ2ครับผม เป็นไง โอ้โหแจ๋ว บอกเลยแจ๋ว จังเที่ยไม้นี่ กบมันอยู่ทางนี้ตัวนี้ เขาว่าหลังนี่ หลังนี้ว่าเขาครับ ใครอยู่เหยื่อยัง รอด เขาหลังละ2อันนั้นก็คุ้มแล้วพี่น้อง4 ตัวเหรอ <coughs> ไปกันต่อครับผม2หลัง เจียงเลยนี่ โอ้ยใช่ละ บ่มีครับหลังนี้ บ่เขา หมันได้2หลังแรกสิ ไปครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับ มื้อนี้เขาใส่บ่หลาย เพราะว่าเหยื่อบ่มี ไปหาใส่น้ำหม่อง เกี่ยวเขาออก บาดนี่ พอได้กิน เอาเขาครับหลังนี้เขา ยังมาเห็นแต่ตา ตัวหนึ่ง อุ้ยสอง หลังนี้สองครับผมตัวไหน แจ๋ว แจ๋วครับพี่น้อง สองแต้ม ฮ่าฮ่า ต้องแบบนี้ครับผมเขาลังละสองเลย มีเหยื่อใส่อีกเนาะบ่เนาะเหมือนแรงนี่ ไปครับ ไปเทให้เบิ่งอยู่บ้านพอละพี่น้อง พ่อได้กินแล้วล่ะนี่ สวยเหรอ หลังละสอง จับใส่หนีนะครับ มันเต้นออก ท้ายครับผม โอ้โหออกอีกแล้ว 6ตัว กับของเก่าหมู่บ้านครับ สวย เหยื่อบ่มีล่ะ ใส่อีกว่องแดง เหยื่อเฮา